แบบใดแบบใดแบบใดที่ถือใจพวกเจ้าหาว่าข่อยเท่าจังสันจังสี่ข่อยเท่าข่อยเท่ามองใดข่อยเท่ามองใดบอกด้วยหน้าตายังสวยหุ่นก็ยัง
ทำไมผู้หญิงสวยๆแม่งชอบแต่ผู้ชายรวยๆวะ
กูไม่ได้ชอบผู้ชายรวยๆเลยนะ
กูหมายถึงผู้หญิงสวย
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บหัว
มึงว่าเพลงนี่ใครเป็นคนร้องเนี่ย
เพลงไหน
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆ
สายใหญ่ร้อง
ไม่ใช่
ใครร้อง
กูร้องอยู่นี่
เกาหยังเกาหยังเกาหยังอยู่เนี่ย
เฮ้ยหน้าผากมันสิจุลุมมันนั่นติ
โอ้ยเขาหูจักอยู่ดอกเจ้าว่านาสิเกา
มันขั้นสิให้กูถูเอาติ
ขันกับเกามาเงินก็สิบ่ได้บ่อยเนี่ย
เฮ้ยขั้นหน้าผากสิไปเกาส่วนน้องมันสิเศร้าติ
มีรถบรรทุกอยู่สามคันครับ คันที่หนึ่งขนกุ้ง คันที่สองขนหอย คันที่สามขนปลา ถ้าคันกุ้งเลี้ยวซ้าย คันปลาเลี้ยวขวา คันหอยจะทำยังไง เอาละ ต้องเขา พูดได้เหรอพี่จี
แม่แม่ลูกท้าแม่เนี่ย
ถามอีสังลูก
แม่เคยไปสวรรค์อยู่บ่
บ่แล้วไผสิเคยไปสวรรค์เนาะ
อ้าวพ่อบ่เคยพาแม่ขึ้นสวรรค์จักเทื่อบ่
บ่แล้ว
อู้ขี้ลายเนาะมาเช้าจันทร์ค้างเฮือนพ่อยังพาไปเด้อหั่น
อ้าวลูกเว้าดีๆเดี๋ยวมันเป็นจังใด
มือนั่นตอนแม่บ่อยู่สาวจันทร์ค้างเฮือนหันมาหาพ่อ
อืมแล้วมันเป็นจังใดลูก
แล้วพ่อก็พาสาวจันทร์เข้าไปในห้องและสาวจันทร์ก็บอกให้พ่อพาขึ้นสวรรค์
เว้ามาให้มันละเอียดดูดะดะ
แต่ว่าการไปสวรรค์นี่คือสิเจ็บสิปวดเนาะแม่เนาะเพราะว่าลูกได้ยินพ่อกับข้างสาวจันทร์กับข้างมาตอนสุดท้ายสาวจันทร์บอกว่าหอสวรรค์แล้วหอสวรรค์แล้วลูกได้ยินแนวนั้นลูกก็ได้ไปซองเบิงลูกเห็นพ่อเต็งสาวจันทร์ไว้อยู่สงสัยพ่อยานสาวจันทร์ลอยขึ้นเทิงฟ้าเลยบ่จักเดจึงมาเต็งสาวจันทร์ไว้แม่เอ้ย
พ่อพ่อมึงอยู่ไสเดี๋ยวนี้หัน
อยู่ในเฮือนนั่นดิแม่สิให้พ่อพาไปสวรรค์บ่
บ่กูจะพาพ่อมึงไปนรก
พ่อกับแม่นี่มีแต่ผู้เก่งๆเว้ยขึ้นสวรรค์ก็ได้ลงนรกก็ได้
ขอโทษครับ
คะ
เออที่บ้านคุณมีแก้วเยอะไหมครับ
มีแก้วเยอะทำไมอะคะ
เพราะว่าผมจะเทใจให้คุณหมดเลยครับผม
แหม ขนาดเพิ่งเจอกันครั้งแรกอะ คุณก็เข้ามาแทรกหัวใจเลยนะคะ
เออพอมองเห็นคุณเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเหมือนเห็นผีไงไม่รู้ครับ
ผีอะไรอะคะ
ผีรักทุกวินาทีเผลอรักทุกวินาทีครับผม บูบีครับ
เบเบ้ค่ะ ยินดีได้รู้จักค่ะ
ยินดีที่ได้รักกันนะครับ
ตลอดชีวิตที่ผ่านมา คุณหายไปไหนมา
อ๋อผมไม่ได้หายไปไหนหรอกครับแต่ผมอยากใช้หัวใจคิดถึงคุณก็พอครับ <laughs> ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะมียานอวกาศสักลำหนึ่งเหลือเกิน จะพาคุณไปดวงจันทร์นะครับ
ไปดวงจันทร์ไปดวงจันทร์ทำไมอะคะ
ดวงจันทร์ที่ไม่เคยห่างไกลดวงใจที่ไม่เคยห่างกันครับผม